นี่ก็คือดอกเสียงกลางขนาด 4 นิ้วที่มีการรับประกันยาวนานสูงสุดในโลกแล้วที่สำคัญเลยคือว่าเขาได้คุณภาพน้ำเสียงที่ค่อนข้างโหดมากๆครับเพราะว่าเขาได้มิติเวทีที่ค่อนข้างกว้าง เสียงคนร้องใสๆรายละเอียดเครื่องดนตรีมาครบๆโดยดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะเป็นของทางแบรนด์คนไทยอย่างแบรนด์ KOMA นะครับผมแล้วก็จะมีชื่อรุ่นว่า V25 โดย V25 เขาก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าดอกที่จะเป็นตัวเฟสปลั๊กแล้วก็จะได้เป็นตัวโครงปั๊มสีเขียวฉ่ำๆหวานๆแบบนี้นะครับผมสำหรับราคาขายของเขาเนี่ยเขาก็จะขายอยู่คู่ละประมาณ 1,200 บาท หรือว่าดอกละประมาณ 600 บาทนะครับผมคุณอาจจะมองว่าราคามันสูง ราคามันแรง ราคามันแพงนะครับผมแต่ว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยเขามีการรับประกันที่โหดมากๆนะครับผมเพราะว่าเขามีการรับประกันยาวนานสูงสุดถึง 200 ปี หรือว่าตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับผมแล้วก็เงื่อนไขการรับประกันของเขาเนี่ยมันโหดสุดๆเลยนะครับผมคุณเอาไปหวดจนไว้ขาดไว้เบียดไว้ไหมคุณสามารถเคลมได้ตลอดเลยนะครับผมสำหรับหน้าตาของดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูหล่อแล้วก็ดูหวานไปในตัวนะครับผมเพราะว่าตัวหน้าดอกของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นเฟสปลั๊กแท้ๆนะครับผมก็คือที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่หมวกนะครับผมมันก็จะเป็นหัวจรวดเฟสปลั๊กที่ fix อยู่ที่ แล้วก็จะมีแค่ส่วนที่เป็นหน้าดอกมันขยับได้นะครับผมแล้วก็จะได้เป็นขอบด้วยนะที่จะเป็นขอบแข็งด้วยนะครับผมสำหรับขอบผ้าลอนๆหรือว่าขอบแข็งตัวนี้นะครับผมคุณเอาไปอัดตัวเสียงกลางพร้อมกับตัวเสียงเบสเนี่ยตัวเสียงกลางของคุณมันจะไม่มีอาการแตกผ้าเลยนะครับผมแล้วก็เขาก็จะมาพร้อมกับตัวโครงปั๊มสีเขียวๆแบบนี้นะครับผมนี่ก็ถือว่าสีค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆแล้วก็ในส่วนของตัวไว้ของเขาก็จะเป็นไว้เดี่ยวอยู่ที่ 4 โอห์มนะครับดอกลำโพงตัวนี้ค่อนข้างที่จะขับง่ายสุดๆเลยสำหรับตัวแม่เหล็กของเขาก็จะเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่นะครับผมโดยจะเป็นแม่เหล็ก 1 ชั้นหนาอยู่ที่ 80x15 มิลแล้วก็มีการรองรับกำลังขับสูงสุดถึง 100 วัตต์กันเลยนะครับผมถ้าหากว่าคุณอยากเคลมคุณก็มาสแกนเข้าไปติดต่อได้ที่เพจตรงนี้ได้เลยนะครับผมเขาก็จะมี QR code มาให้สำหรับน้ำเสียงคุณก็ไปฟังตามนี้ได้เลยครับ
เอ้ยโอ้ดินน้องแม่ทองพันจาง พี่นาขอสั่ง ก่อนบวชใหญ่ วันนี้แล้วหนอพี่ขอลาน้องระวังใจไม้ปองผมพาไตร
สำหรับน้ำเสียงของดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับผมเพราะว่ามิติเวทีของเขามันค่อนข้างที่จะกว้างโปร่งฟังสบาย เสียงคนร้องใสๆรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็ครบๆเสียงสูงเสียงแหลมก็ตอบสนองได้ค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับผมถ้าหากว่าคุณมองหาดอกเสียงกลางจ๋าๆที่ได้เสียงไปทางย่าน mid high หรือว่าติดไปที่ย่านกลางสูงเนี่ยคุณจัดได้เลยไม่มีปัญหาครับสามารถกดที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยหรือว่าถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ คุณก็ไปดูคลิปรีวิวเต็มในช่องวิญญาณแมวเทียบแดงได้ครับผม